ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan
ทางนี้คือ เอ อาร์ สองหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ ศูนย์บัญชาการโปรดตอบกลับด้วย ไม่ได้ผลใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนว่ารอบๆนี้คนที่รอดจะมีแค่พวกเราสินะ ถึงยังไงก็ควรติดต่อกับคนอื่นๆเออ
ถ้าอย่างนั้น ทำแบบนี้เร็วกว่าใช่ไหมล่ะ
นี่ นี่เธอ
อย่างนี้นี่เอง กฎของกองทัพแกลมอสข้อที่สี่บอกว่าห้ามออกจากห้องคนขับโดยเด็ดขาด
ถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวก็คงหาเราเจอเองแหละ <laughs> ถึงพวกเราอาจจะถูกลงโทษก็ตาม
ช่วยไม่ได้นี่นา ครั้งที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
หึ
หมายถึงที่ออกจากห้องคนขับแบบนี้น่ะ
กฎของกองทัพข้อที่สองต้องคอยเฝ้าระวังอยู่เสมอ ข้อที่สี่ห้ามออกจากห้องคนขับโดยเด็ดขาด นี่อยากตายกันหรือไง
Firefly Five โมเดลรุ่นคุ้มกันส่วนตัว เท่จัง
อ๋อ หลงทางอีกคนเหรอ
คุณเองก็ติดต่อศูนย์บัญชาการไม่ได้ใช่ไหม ไม่สนใจงั้นเหรอ
ครั้งนี้จะทำเป็นไม่เห็นก็แล้วกัน
นั่นคือ
ฉันเก็บมาจากสนามรบนะ เหมือนจะเป็นอุปกรณ์ของพลเรือน ถึงเลนจะมีแต่รอยขีดข่วน และใช้ไม่ได้แล้วก็เถอะ แต่ถ้าเธอลองมองผ่านเลนส์ดู มันเหมือนมองอีกโลกอยู่เลยล่ะ
เลนส์ เพราะแบบนั้นเธอเลยใส่แว่นแปลกๆนั่นเหรอ
ยังมีอย่างอื่นอีกนะ เพราะทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมด จะได้แยกออกว่าใครเป็นใคร ผมของเธอเองก็พิเศษมากเลย
<laughs> ฉันไว้ผมมานานเลยล่ะ
ความยาวของผมมันบอกถึงประสบการณ์นะ
<laughs> แต่ว่าบางครั้งมันก็เข้าตาน่ะ คิดอยู่ว่าจะมัดดีไหม
แล้วคุณล่ะ ไม่คิดจะพูดอะไรสักหน่อยเหรอ
สัญญาณสื่อสารกลับมาแล้ว กฎของกองทัพข้อที่แปดอัศวินที่รอดชีวิตต้องกลับไปที่หน่วยตัวเองทันที
น่ารักจัง เหมาะมากเลยล่ะ
การต่อสู้ครั้งต่อไป ถ้าเห็นดวงดาวก็คงดี พวกเราจะได้เจอกันอีกหรือเปล่า คงไม่แล้วล่ะ ถ้าสงครามจบลงเมื่อไหร่ พวกเราทุกคนก็อาจจะเจอกันอีกก็ได้
ถ้าอย่างนั้น ก็ขอให้พวกเราทุกคนกลับมาพร้อมชัยชนะ